วันนี้เราก็อยู่กันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ อยู่ในงาน The Moon NFT Show ภายในงานจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ก็อยู่กับบูธสบตาคาเฟ่นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อแมนครับเป็นเจ้าของร้านสบตาคาเฟ่ครับผม
ภายในบูธนี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ในบูธมีกิจกรรมหลายอย่างเลยครับไฮไลท์ของเราจริงๆอ่ะคือมี สอง อย่างคืออย่างแรกเนี่ยครับจะเป็นตัวตัวนี้ที่เป็นเครื่องเครื่องปริ้นลาเต้อาร์ตคอนเซปต์เราอ่ะคือใช้คำว่ารูปที่ใช่บนกาแฟที่ชอบ คือคุณมี NFT อะไรคุณชอบภาพอะไรเนี่ยคุณสามารถส่งเข้าเครื่องมาแล้วก็ปริ้นบนฟองนมได้เลย
อ่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ซึ่งแก้วละแปดสิบบาทเท่านั้นแปดสิบบาทเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆอ่ะเราขายให้ร้านเราขายหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ที่นั่นเรามีให้เลือกเป็นกาแฟโกโก้มัทฉะแล้วก็ใส่เป็นแก้วเซรามิกสวยๆแต่ที่เนี่ยเวลามาออกบูธเราไม่สามารถเอาเอากาแฟมาได้
อ๋อใช่
เราเราก็ใช้เป็นแค่เป็นฟองนมแล้วก็เป็นแก้วกระดาษเราเลยขายแค่แปดสิบบาทเท่านั้นอ่า
ก็คือสมมติว่าผมมี NFT เนี่ยผมจะเอารูป NFT มาปริ้นลงฟองนมได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่หรือคนที่ยังยังสนใจ NFT แต่ยังไม่ซื้อคุณจะใช้รูปแฟนรูปหมาแมวรูปเซลฟี่ได้หมดเลยครับ
ฟองนมเนี่ยก็คืออยู่ที่ร้านสบตาคาเฟ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ตัวไอ้เครื่องนี้ครับจะไว้ที่สบตาคาเฟ่สาขาสองที่อาคารอัฐบูรณ์นะครับอยู่ตรงจรัญสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสามอยู่ใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์สามารถไปใช้บริการได้
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ตามได้หลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับพิมพ์สบตาคาเฟ่หรือ Twitter ก็พิมพ์สบตาคาเฟ่ได้ครับ
เราก็อยู่กันที่บูธโดบัสสไตล์นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เขามาออกบูธนี่มีอะไรบ้างแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ จากโดบุสึสไตล์ค่ะ เป็น NFT อยู่ใน paras ค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้างครับผม
วันนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของโชว์ของอ่าเป็นตัว NFT ค่ะที่เราทำอยู่ค่ะ ก็จะเป็นตัวน้องที่อยู่ในตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมค่ะที่คนมาร่วมงานนะคะจะได้มาร่วมสนุกกันก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็น NFT ที่สามารถแจกให้กับทุกคนนะคะที่มาร่วมงานนอกจากนี้ก็จะมีตัว
อ๋อ
NFT ที่เรามาสุ่มเฉพาะคนที่มางานนี้โดยเฉพาะด้วย เป็นน้องตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นน้องตัวนี้เลยสำหรับคนที่มาร่วมงานนี้เท่านั้นค่ะ
ก็คือสามารถกด offer ได้เลยปะ
ต้องมาร่วมสนุกกันใน Discord ค่ะ ก็คือร่วมทำกิจกรรมในการถ่ายรูปคู่กับป้ายตัวนี้ค่ะพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแชร์ใน
อ่าฮะ
Twitter สามารถเอากระเป๋าอะค่ะ มาแปะไว้ใน Discord ได้เลย
รับตัวนี้ไปเลย
สุ่มค่ะ เฉพาะคนที่โชคดีเท่านั้น
อ๋อส่งด้วยงานที่แล้วเป็นซีซั่นแรกเป็นไงครับซีซั่นแรก
มีคนนะคะให้ความสนใจก็มี holder มีเพื่อนๆที่น่ารักอะค่ะ เข้ามาให้ความสนใจแล้วก็มาพูดคุยกันใน Discord ค่อนข้างดีเลยใช่ค่ะ
ส่วนเฟสสองนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของเฟสสองอะค่ะ ก็เริ่มมีระบบร้านค้าระบบเหรียญนะคะ เข้ามาให้คนที่ว่าตามคอลเลกชันเราได้มาร่วมสนุกกันเร็วๆนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวบ้านต่อค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงครับ
ระบบสื่อของเราอะค่ะอยู่ใน paras นะคะ คนที่สามารถเข้าติดตามอะค่ะ ก็เข้าไปที่เว็บ paras ใส่เป็นตัวโดบุสึสไตล์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่อยู่กันที่บูธเอเลียนแบคคูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เขามีผลงานอะไรมา present บ้างแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเนยนะคะ มาจากเอเลียนแบร์คูค่ะ
มีอะไรที่มาโชว์ผลงานบ้างครับผม
ค่ะจะมีสติกเกอร์มาแจกค่ะ ก็คือสติกเกอร์อันนี้ จะเอาผลงานมาโชว์เพราะว่างานโซเอาหมดแล้วเหลือแต่มือสองแล้วตอนนี้
อ๋อก็คือตอนนี้เป็น Second Sale แล้ว
ใช่ เอาของมาให้กับ holder ด้วยในวันนี้ใช่
อ๋อครับของที่ให้ holder นี่มีอะไรบ้างครับ
มี Griptok มีเสื้อ มีหมีแจกด้วย ก็คือตัวนี้เลยเป็น NFT ให้เลยใช่ค่ะมาจับจับรางวัลกัน
อืม
แล้วก็ใครได้ก็ได้ไปเลย
อ๋อแล้วผลงานต่อไปออกมาอีกเมื่อไหร่ครับ
ใช่ อีกสักพักเลยค่ะ เพราะว่าต้องทำตาม roadmap ก่อนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ทวิตเตอร์ก็ at alienbearcrew ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ในทวิตเตอร์ทั้งหมดเลย
ครับมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ Cat Pool Pixel นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อออฟนะครับคอลเลกชันที่ทำอยู่เนี่ยชื่อว่าคาปูพิกเซลนะครับคือตัวเนี้ยเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือมาจากน้องหมาที่ชื่อคาปูชิโน่เนี่ยเสียไป ก็เลยอยากจะทำตรงเนี้ยขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้จดจำน้อง อยากให้น้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ก็เลยทำโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมา
roadmap นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ณตอนนี้นะครับก็คือจะมี ห้าร้อย ตัวที่ทำเอาไว้นะครับก็ค่อยๆทำเรื่อยๆ มีทั้งตัวที่เป็นพิกเซลนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น voxel ตัวแบบนี้เป็น สาม มิติ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Epic นะครับก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่ง drop ทุกๆอาทิตย์ครับผมส่วนตัว Epic เนี่ยจะ drop ทุกๆเดือนเดือนละ เก้า ตัวเท่านั้นเอง ในอนาคตที่จะทำก็คือจะทำเป็นแบรนด์เสื้อผ้าก่อน คือจะให้ที่ผู้ผู้ที่ถืองานนะครับจะมีส่วนร่วมในการออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็เอาตัว NFT ที่เขาซื้อไปเนี่ยมา print screen ลงเสื้อผ้า แล้วทุกๆการขายเราก็จะแบ่งรายได้ให้กับคนที่ถือภาพนั้นๆ เบื้องต้นก็คือแบบนี้ก่อน roadmap ที่วางไว้ในอนาคตจริงๆ ก็อาจจะมีเครื่องประดับด้วยในอนาคต
ขายงานที่ไหนนะครับ
crypto dot com ครับ
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
Twitter นะครับผม Cappuccino Pixel ตรงตัวเลยนะครับ เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกติดต่อทางนี้ได้ตลอดเลยครับผม
ก็อยู่กันที่บูธของ Confused Cat นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่บูธนี้มีอะไรน่าสนใจ
ชื่อลูกแก้วนะคะ เป็น artist ที่ทำงาน Confused Cat อยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นโปรเจกต์ที่วางอยู่บน Paras จะมิ้นขายเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งจุดห้า เนีย story เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องแมว character เขาอะค่ะจะเป็นแมวแมวหน้ากากนะคะ story เนี่ยคือน้องมีตัวต้นแบบมาจากแมวที่เลี้ยงเป็นแมวที่หลงทางเก็บได้มาเขาก็จะมีท่าทีงงๆ ดูสับสนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวขายอยู่บน Paras ตอนนี้มิ้นไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบ กว่าตัวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมิ้นไปเกือบหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยหมดแล้วแต่ที่ว่างอยู่เนี่ยเป็นมือสองค่ะ
เฟสต่อไปเริ่มต้นวางแผนหรือยังครับ
phase ต่อไปก็คือจะเริ่มมีการ co กับ partner เป็นเป็นแบบแอปก็จะเป็นน้องที่แบบเต็มตัวค่ะ อาจจะมีกิจกรรมให้คนถืองานได้เล่นกัน
เป็นสิทธิประโยชน์ของสำหรับคนที่
ใช่
ถือ NFT ของเรา
ตัวตัว NFT ตัวเนี้ยก็มีการ co กับร้านสบตาเป็นร้าน canvas ร้านที่ทำอ่ะ keycap อะค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
สามารถเข้าไปดูได้ในทวิตเตอร์ว่าอาจจะเป็นในตัวของตัว Paras ก็ได้ค่ะ ชื่อ Con Confused Cat
ก็อยู่กันที่บูธ huuyaow นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ creator ท่านนี้นะครับ ว่าเขามีแรงบันดาลใจในการทำงานชิ้นนี้ยังไง
huuyaow นะคะ เป็นเจ้าของคอ People huuyaow Knows ค่ะ
เล่าถึง roadmap ของการทำโปรเจกต์นี้นิดนึงครับ
คอนี้มีสอง roadmap นะคะ ก็คือ roadmap แรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัวภายใน สาม เดือน ก็ฮิตไปเรียบร้อยแล้ว roadmap ที่ สอง อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ถ้าจบแล้วยังอยากทำอยู่ก็จะต่อไป roadmap ที่ สาม ต่อเรื่อยๆ ส่วนคอนเซปต์ของคอเนี้ยจริงๆ แล้วมันเกิดจากการที่เราเป็นคนมีปัญหาเรื่องความจำคน ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเราเป็นคนชอบวาดรูปแล้วเราก็อยากวาดเขาอะค่ะหมายถึงคนที่เรารู้จักทั้งใหม่และเก่าเพื่อนใหม่ที่อยู่ในวงการ NFT แล้วก็เพื่อนที่รู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยสะสมลงไปในคอของ paras แล้วก็หลังการ์ดก็จะมีเขียนแบบบันทึกเอาไว้ว่าเรารู้จักเขาที่ไหนเขาเป็นคนยังไงทำงานด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยและนี่ก็คือจะเป็นคอหลักของเรา
ง งานอันนี้ก็คือลงขายที่ paras ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ดีกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ตอนแรกที่ลงมาก็คิดว่าไหนๆเราวาดรูปให้เขาคือจริงๆมันคือการวาดรูปให้เขาอะทำขายด้วยเลยแล้วกันปรากฏว่าลงไปแล้วมีคนมาขอ collab งานเยอะมาก กลายเป็นว่าหลังๆครึ่งหนึ่งก็คือเพื่อนใหม่หมดเลย <laughs> ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบการเปิดโอกาสดีๆ ให้กับตัวเรา ให้โอกาสเราได้ฝึกฝีมือวาดอะไรที่ยากขึ้นด้วย
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ทั้ง paras Twitter ไอ จี Facebook ก็ชื่อ huuyaow หมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ก็อยู่กันที่บูธของ Daisy Daydream นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ Daisy Daydream เนี่ยมีผลงานอะไรที่เอามาโชว์บ้าง แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อบาร์บี้นะครับ มาจากบ้าน Daisy Daydream นะครับ ตอนนี้ผมทำคอลเลคชัน Daisy is okay ครับ เป็นคอหลักครับ น้องจะเป็น character พูด Daisy เนี่ยครับผมที่ทำมือโอเคทำปากกลมๆแบบนี้ครับ มีงาน drop ออกมาทั้งทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวครับ จาก สองร้อยยี่สิบสอง ตัวครับ เป็นงานที่อยู่บน chain Near Protocol บนแพลตฟอร์ม paras ครับ
กระแสตอบรับนี่เป็นไงครับ หลังจากที่มาออกครั้งที่แล้ว
การออกบูธครั้งที่แล้วมีคนมาติดตามเพิ่มขึ้น มีขายออกไปบ้างตามสภาพตลาดตอนนี้ครับ มีแผ่วไปบ้างครับ ติดธุระพอสมควรก็ยังทำเรื่อยๆ ก็รักในการว่าได้ขายงานตัวเองออกไปให้คนติดตามครับ
เฟสต่อไปนี่ได้มีการวางแผนหรือยังครับ
อยากทำให้จบใน phase แรกก่อนครับ อยากอยากเปลี่ยนแนวมาวาดแนวที่แบบว่ามีเนื้อเรื่องอะครับ โดยเอาตัว character จาก phase แรกมาวาดใหม่ เป็นเนื้อเรื่องในโลกของน้องๆอะครับ
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook ไอ จี Twitter ครับ สามารถ search ตามชื่อได้เลยครับ Daisy Daydream ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็อยู่กันที่บูธของ The Bananians นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยทาง creator นะครับว่าวันนี้เขามีผลงานอะไรที่เอามาโชว์บ้าง แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อโตครับ เป็น creator The Bananian ครับผม
roadmap ในการทำนี่มีอะไรบ้างครับ
ที่เอามาเนี่ยก็เป็นส่วนของ The Bananian ที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์ม สอง อันก็คือใน Binance แล้วก็ใน paras ของที่นำมาโชว์ นอกจาก The The Bananian แล้วเนี่ยก็จะมีเป็นคอลเลกชันใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว ในเร็วนี้ก็คือ The Durianian ก็คือเป็นทุเรียนนั่นเองแล้วอีกอันนึงเนี่ยชื่อยังไม่เป็นทางการก็คือเป็นชื่อว่า Everybody Fat ก็คือลงพุงทุกคนเนี่ยจะอ้วนหมดลงพุงหมดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกดี สอง อันมีของต่างๆมาแจกก็แบบมีโปสการ์ดมีแจก giveaway ด้วยสำหรับคนที่มางานนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนั่นเอง
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่เริ่มทำมาผมลงใน Binance ก่อน แล้วก็ใน Binance เนี่ยขายดีดีขายดีมาก ห้าร้อย ตัวคือหมด อันนั้นจบซีรีส์แรก พอขึ้นซีรีส์สองขายไม่ได้ดีเท่าเหมือนตอนซีรีส์แรกละ ใน paras ก็คือพอได้บ้างไม่ได้แบบหวือหวามาก ผมไม่ได้ซีเรียสว่าแบบเอ้ยต้องขายได้ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าเราเราได้จากทางตอนที่เราขายใน Binance มาเยอะมากๆอยู่แล้ว
ได้วางแผนเฟสต่อไปแล้วหรือยังครับ
คืออาจจะเป็นการแบบข้ามกระโดดไปเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Bananian เลย เพราะผมรู้สึกว่าตัวผมเองเริ่มอิ่มตัวกับมันแล้วเหมือนกัน เลยอยากแบบลองหาอะไรใหม่ๆดูบ้าง
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ไอ จี Twitter แล้วก็ Discord นะครับ ก็ชื่อชื่อว่า เจ เค Hut ตัว J ตัว K แล้วก็ H U T T underscore B อ่ะ
ก็อยู่กันที่บูธของฮามุยนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ creator กันนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อมิฟูนะคะ เป็น creator ของฮามุยค่ะ แล้วก็ยังมีคอลเลคชันรองอีก สองคอลเลคชันก็คือฮามุยฮามุยบอร์ดแล้วก็ฮามุยคัพค่ะ มีอีก chain หนึ่งที่ทำ co กับคอลเลคชันโนแมดก็คือโนมุยค่ะ
เล่าถึง roadmap ในการทำนิดนึงครับ
โนมุยนะคะ ตอนนี้ยังทำอยู่ค่ะ ยัง co งานกัน จะมีคอลเลคชันหนึ่งที่จบไปแล้วก็คือฮามุยที่เป็นคอลเลคชันหลักจบไปแล้ว ส่วนฮามุยบอร์ดกับฮามุย ครับก็กำลังจะจบในเดือน สอง เดือนนะคะ
คอนเซปต์ในการทำเนี่ยเรามีคอนเซปต์ในการทำตัวฮามุยนี่ยังไงบ้างครับ
คือชอบแฮมสเตอร์ค่ะ แล้วก็แบบถ้าทำ NFT character ทุกอย่างก็เลยเลือกแฮมสเตอร์มาทำเป็นแฮมสเตอร์สถานระหว่าง สองพัน ก็คืออาจจะไม่เหมือนแฮมสเตอร์ทั่วไปที่จะหูเล็กๆ ของ Winter White ค่ะ ก็จะเป็นแฮมสเตอร์พันธุ์ Winter White ผสมกับแฮมสเตอร์พันธุ์ Giant ก็เลยจะตัวกลมๆ แล้วก็หูใหญ่ด้วยอะไรอย่างงี้
ขายในช่องทางไหนบ้างครับ
พวกฮามุยนะคะฮามุยกับฮามุยครับฮามุยบอร์ดก็จะอยู่ใน OpenSea ค่ะ จะมีฮามุยครับที่จะเป็น chain Polygon จะมีโนมุยที่อยู่ใน Paras chain เนี้ยค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ติดตามได้ที่ทวิต แอท มิฟูอาร์ตนะคะ แล้วก็ แอท ฮามุย underscore nft ค่ะ เพจ Facebook ก็เป็นมิฟูค่ะ ไอ จี ก็จะเป็นมิฟูจุด artwork
กันที่บูธของอาเทวดานะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
คิมทิติสันกุดเบิร์นนะครับ เป็น co-founder ของ Artevada ครับผม
ตัวงานเนี่ยมีอ่า roadmap อะไรบ้างครับ
โปรเจกต์ Artevada นะครับ คือเรามี utility การท่องเที่ยวนะครับ คือเราจะมีพวก partner ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่มาเป็น partner กับเรา คือสำหรับ holder ก็จะได้รับเป็นส่วนลดพิเศษเลยนะครับ และสามารถเอาคะแนนที่พ่วงกับตัว NFT เนี่ยมาแลกเป็น voucher ส่วนลดเพิ่มเติมได้ เมื่อที่มีโปรโมชั่นพิเศษ
เราได้สิทธิพิเศษในการ holder งานนี้ถูกไหมฮะ
เพียงแค่ถือก็จะสามารถใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้ และนอกจากนั้นเราก็มีในส่วนของเนื้อเรื่องของเรานะครับที่กำลังเขียนเป็นนิยายออกมา คาดว่าจะออกประมาณเดือนหน้านะครับ ก็สำหรับที่เป็นใครที่เป็น holder ก็จะสามารถเข้าไปอ่านได้บนหน้าเว็บไซต์ของเราเลยใจว่าเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเป็นยังไงมายังไง แล้วมันจะเชื่อมต่อคอลเลกชันที่ สอง ที่กำลังพัฒนาอยู่ครับผม
ในเรื่องนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของงานนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมบางคนก็เห็นแบบเอ้ยงานออกเป็นรามเกียรติ์ใช่คือเราก็ดึงแรงบันดาลใจมา เพราะเราอยากพยายามที่จะเหมือนส่งเสริมวัฒนธรรมของเราให้ไปทั่วโลกอะครับคือเราอยากให้คอนเทนต์ของคน Southeast Asia เนี่ยไปได้ทั่วโลกเหมือนที่ญี่ปุ่นได้นำเสนออนิเมะออกมา เราก็เลยดึงตัวเนี้ยเขียนเนื้อเรื่องของเราเองอพยายามนำเสนอออกมาในรูปแบบใหม่ครับผม
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ฝากด้วยนะครับโปรเจกต์ Artevada ติดตามได้ทาง Twitter Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของเรานะครับ artevada dot com Twitter ของเรา artevada official ครับผม
กันที่บูธของ Smile Monkey นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าก็นินนะคะเป็นแอดมินของ Smile Monkey ค่ะ เป็นคนดูแล commu แล้วก็เป็นคนแบบคิดเกมคิดอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ commu ได้ร่วมสนุกกันประมาณนี้ค่ะ
roadmap ของ Smile Monkey นี่เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้คือเราจบ phase แรกไปแล้วค่ะ คือเรามีจัดคอนเสิร์ตไปแล้ว สี่ รอบ งาน festival หนึ่งรอบแบบต่อไปเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของโทเค็นรอเวลาว่าอย่างเสร็จก็คือจะมีการ stake จะมี เอ็ม วี ที่เราจะแบบให้ผู้ที่ถือ NFT จะมีสิทธิ์ร่วมเข้าไปเล่น เอ็ม วี กับทางศิลปินจากทางค่ายอะจากนี้เดือนหน้าเราจะมีงานที่เราได้รับโควต้ามาจากอายาวกาเราก็จะเอาบัตรเนี่ยมาแจกให้เด็กๆลิงกันประมาณนี้ มีงานที่ Space Plus อีกรอบหนึ่งเดือนหน้า ก็คืออย่างน้อยๆ เราจะจัดงานเดือนละสองครั้งที่เราบอกกับทุกคนไว้ว่า อย่างน้อยก็คือเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งครั้งหรือว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ตสองครั้งงาน festival ประมาณนี้ แต่ว่าการันตีว่าอย่างน้อยคือเดือนละสองครั้งค่ะ
คนที่ holder NFT ตัวนี้สามารถเข้าไปชมคอนเสิร์ตได้เลยหรือเปล่าฮะ
อ่าใช่ค่ะก็คือมันจะมีอยู่สองแบบนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นงานใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะมีแบบโควต้าจะค่อนข้างเยอะอาจจะแบบเดินไปหน้างานชวน NFT ก็คือเดินเข้างานได้เลย กับอีกแบบหนึ่งก็คือต้องเปิดลงทะเบียนเพราะว่าบางทีอ่าร้านอาจจะมีการจำกัดไซส์ก็คือแต่ว่าเราจะมีโซนเป็นโซน VIP ของเรา ซึ่งในแต่ละ rank เนี่ยก็สามารถอ่า privilege ก็จะต่างกันนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็น rank สูงสุดอย่าง เอฟ วี ไอ พี เนี่ยก็คือจะได้ free flow drink ทั้งทั้งคืนเลย ส่วน regular ก็อาจ จะใช้เป็นแค่แทนบัตรเข้างานเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าบัตรหน้างาน
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
เป็น Facebook Smile อ่า Smile Monkey ค่ะ สะกดด้วยตัว Z มี Discord มี Open Chat แต่ว่าตอนนี้ในกิจกรรมใน Discord จะค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดใครจะเข้า commu แนะนำให้ไปทาง Discord ค่ะ
ก็อยู่กันที่บูธของคุณกัมปุนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อกำปุงนะคะ ปองนภัสฟ็อกสีม่วงค่ะ ปัจจุบันก็คือเป็นศิลปินอิสระค่ะ แล้วก็เป็น NFT Creator ด้วยค่ะ
ผลงานอะไรมาแสดงบ้างครับ
วันนี้ปุ้งมาในในนามของ NFT and Crypto Art Thailand นะคะ คือเป็นกลุ่มใหญ่ของศิลปิน NFT ในประเทศไทย วันนี้ปุ้งเอ่อเอางาน physical ที่มีมินเป็น NFT มาขายด้วย โชว์ว่าเราขายอะไรในแพลตฟอร์มไหนบ้าง งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Foundation OpenSea แล้วก็ MakerPlace ค่ะ
คอนเซปต์งานที่เราถ่ายลงขายเนี่ยเออเป็นคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
ปกติแล้วปุ้งจะอิงเรื่องเอ่อ cinematic photography อะค่ะก็คือจะเน้นความ surreal หรือว่าแรงบันดาลใจที่มาจากฉากในภาพยนตร์ที่จะทำสีให้ดูเหนือจริงมากขึ้นนะคะ ปุ้งอยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นที่จะก้าวข้ามจินตนาการของตัวเอง สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่อยู่ตรงหน้าก็ได้ เราอาจสามารถสร้างสรรค์สีสัน เพิ่มสีสันเข้าไปในงานของเราได้มากกว่าที่เป็นจริงอะค่ะ
กระแสตอบรับของผลงานของเรา กระแสตอบรับของผลงานของเราที่ไปลงขายนี่เป็นไงบ้างครับ
ยังขายได้เรื่อยๆ แต่ว่าคือถ้าเกิดตามตลาดมันจะเบากว่ากลางปีที่แล้ว กลางปีที่แล้วมันจะบูมมากกว่านี้ แต่ปัจจุบันถือว่าเรายังโอเคอยู่ เพราะว่าปุ้งอยู่กับตรงนี้มาปีหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็เลยเหมือนมีฐานแฟนแล้วก็ฐานลูกค้าที่เขายังติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฟสต่อไปเนี่ยเราได้มีการวางแผนแล้วหรือยังครับว่าเราจะทำอะไรต่อ
ปัจจุบันก็คือจะทำโรงงานไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่ายังยังคงมิ้นงานต่อไปยังคืองานปุ้งส่วนใหญ่เป็น cityscape อะค่ะ ปกติก็จะมีแต่งานในกรุงเทพ มีคิดไว้ว่าเราอยากลองไปถ่ายเมืองอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็คือไปถ่ายที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่
ฝากช่องทางในการติดตามนิดนึงครับ
ใน Instagram ก็จะเป็นกำปุงนะคะ G U M P O O N G P F ค่ะ Twitter ก็จะเป็น G G U M P O O N G E T H ค่ะ
บูธของ Demon Guardian Club นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เขามีผลงานอะไรมาแสดงบ้าง แนะนำตัวนิดนึงครับ
แบงค์จิรพัฒน์มุกลังสรรค์นะครับผมตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษสอนที่โรงเรียนสุรวิวัฒน์ครับ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างว่าเป็นนักวาด NFT ครับผมตอนนี้งานคอลเลกชัน พี เอฟ พี แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เปิดขายที่ paras ชื่อคอลเลกชันว่า Demon Guardian ครับ
เล่าถึง roadmap ของการทำตัวนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อาจจะมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ตัวนะครับของฝั่ง Demon นะครับแล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า ตัวของฝั่ง Guardian มีทั้งหมดสี่รวมทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ตัว roadmap นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วประมาณ สองร้อย นิดๆครึ่งทางแล้วนะครับแล้วก็จะรวมพวกตัวพิเศษอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้อาจจะแยกออกมา
ส่วนในคอนเซปต์งานของเรานี่เป็นยังไงบ้างฮะ
กึ่งกึ่งอนิเมะแล้วก็การ์ตูนเป็นฝั่งอ่าฝั่ง comic ด้วยอะไรเนี่ยครับเพราะว่าส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบวาดแนว comic อยู่แล้ว พยายามได้ลองลองลองมังงะแล้ว แต่ว่าก็ได้เท่านี้ <laughs> ก็เลยอาจจะจะมีความเป็นตัวเองนิดนึงนะครับ จะมีความเป็น stylize นิด
กระแสตอบรับที่เราลงขายไปนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆครับ พอมางานนี้ก็ได้ได้ผู้ติดตามเยอะขึ้น
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
ตามได้ที่อ่า Twitter นะครับแบงค์จิเข้าไปก็จะมีอ่าข่าวสารจากฝั่ง Demon Guardian
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ครับอยู่กับที่บูธของมาสุขุนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเฟรมนะครับ นามนามปากกาที่ใช้ในงานวาดรูปตัวนี้คือชื่อเดอะรามานะครับทำงานอยู่กับ Asta Studio ตอนนี้เราอยู่หน้าโปรเจกต์มาสกุนะ เป็นโปรเจกต์ NFT Art นะค ครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ในโปรโมท marketing เพื่อสร้าง community นะครับ ตัว art เนี่ยอาจจะขายใน OpenSea ครับ Blockchain Ethereum โปรโมทใน Twitter เป็นหลักครับ ชื่อ Masuku nft แล้วก็ตัวเว็บไซต์นะครับ ก็ชื่อว่า Masuku dash nft แล้วก็ com ครับ
ครับ
วันนี้
ครับผมส่วนคอนเซปต์ของตัวงานนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ตัวงานครับตัวงานมาสุกุครับมาจากคำว่า mask ครับออกเสียงแบบญี่ปุ่นครับมาสุกุเป็นแบบหน้ากากคอนเซปต์งานก็จะเป็นเล่าถึงว่าในโลกของมันจะเป็นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับอ่ะสักภาพหนึ่งนะครับมันจะเป็นสงครามหน้ากากครับมีจอมมารตัวหนึ่งเนี่ยคือสร้างหน้ากากมาสุกุก็คือตัวเนี้ยหน้ากากหลักขึ้นมา แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุหน้ากากมาสุกุครับถูกทำลายไปแล้วก็สร้างมิติต่างๆ ขึ้นมาทำให้ผู้คนในหลากหลายมิติเนี่ยมาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงหน้ากาก แล้วก็พอหน้ากากเนี่ยมันถูกทำลายเนี่ยมันก็สร้างหน้ากากหลาย ๆ ใบขึ้นมาต่อๆกันอ่ะถ้าเห็นในงานจะเป็นหน้ากากหลาย ๆ หน้ากากครับแต่ละตัวฮะใส่หน้ากากก็จะมีแบบพวก skill ต่างๆเอฟเฟกต์ต่างๆเลยครับเข้าต่อสู้กันนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของมันส่วนมิติต่างๆที่เป็น body นะครับลิงก์ไปอยู่ใน generative ครับว่ามีเผ่าเอลฟ์เผ่ากระดูกเผ่าวิญญาณอะไรเงี้ยครับสงครามหน้ากากส่วนคอนเซปต์หลักๆที่อยากให้ community นึกถึงก็คือการใส่หน้ากากนะครับมันไม่ใช่การปิดบังใบหน้าครับแต่คือการสร้าง character และสร้างความแบบวิเศษแล้วก็ special ให้กับคนที่สวมใส่
ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดนึงครับ
masuku dash nft com นะครับ ช่องทางก็ในหน้าเว็บไซต์แหละครับ มีฟังก์ชันให้กด generative ให้ community ได้กด generative เล่นๆคร่าวๆด้วย แล้วก็ในฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีเข้าไปที่ Twitter นะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับ ก็จะโปรโมทใน Twitter เป็นหลักครับ
ครับต้องขอขอบคุณมากมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมาก
สำหรับงานในวันนี้ก็คืองาน The Moon NFT Show นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปความรู้สาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Twitter แล้วก็ใน ไอ จี เร็วๆนี้เราจะมี nft เป็นของช่องเราเองแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย